เพื่อนๆขาขั้นตอนเขียนฝัน วันนี้ขวัญจะมาแบ่งปันให้ง่ายๆเลย ขั้นตอนที่หนึ่งค่ะ ให้ใช้เวลานั่งอยู่กับตัวเอง คนไหนนั่งสมาธิอยู่แล้วดีมาก นั่งอยู่กับตัวเองแล้วเขียนในสิ่งที่ตัวเองอยากได้ คนที่เพิ่งหัดเขียนใหม่ๆ เราแบบว่าไม่ต้องเขียนเยอะก็ได้ค่ะ หลายๆคนแบบว่าอุ้ยเวลาจะเขียนใหม่ๆจะเขียนให้ได้ร้อยข้อ จริงๆถ้าเขียนได้ร้อยข้อจะดีมาก ทำไมการเขียนได้ร้อยข้อจะดีมาก สิบข้อแรก ห้าข้อแรก สิบข้อแรกอะสิ่งที่คุณต้องการอะอาจจะเป็นวัตถุแหละ หลายๆคนอยากได้บ้านอยากได้รถอยากสร้างบ้านให้พ่อสร้างบ้านให้แม่เอาเงินในพ่อให้แม่อะไรเนี่ยสิบข้อแรกยี่สิบข้อแรกไม่ยาก แต่พอเขียนไปสักข้อที่จำเป็นต้องเขียนห้าสิบข้อร้อยข้อ คุณจะเริ่มรู้จักตัวเอง คุณจะเริ่มจินตนาการไปเรื่อยๆจนถึงวันหนึ่งอ่ะมันจะได้คำตอบว่า พอเราไม่ต้องการวัตถุแล้วอะไรต่อที่เราต้องการ เช่นบางคนในการเขียนห้าสิบความฝันอะไรอย่างเนี้ยเขาจะเจอว่าจริงๆแล้วตัวเองเป็นคนที่มีใจเกี่ยวกับเรื่องของเด็กเนาะ เป็นคนรักเด็ก เป็นคนสมมุติว่ามีเงินแล้วจะช่วยเหลือเด็ก บางคนมีเงินแล้วจะช่วยเด็ก เอ่อ จะช่วยคนแก่ บางคนมีเงินแล้วจะช่วย เอ่อ สัตว์อะไรอย่างเนี้ยค่ะ คุณจะเริ่มรู้จักตัวเองมากขึ้นกับความฝันที่คุณเขียน เพราะฉะนั้นค่ะ เขียนฝันเขียนเยอะๆ แต่ถ้าเริ่มต้นใหม่ๆ ฝึกเขียนทีละข้อสองข้อก่อน แล้วก็เขียนไปเยอะๆ แล้วข้อสองค่ะ หลายๆคนไม่กล้าเขียนฝัน สมมุติว่าฝันไว้ข้อที่หนึ่ง สมมุติข้อที่หนึ่งฝันมีเงินล้าน คราวนี้รอทำเงินล้านให้เสร็จก่อน แล้วก็ไปทำฝันข้อที่สอง อ่ะอ่ะอ่ะ คราวนี้ค่ะ ใช้เวลาทั้งชาติ <laughs> ไม่ เขียนฝันไปเรื่อยๆ เขียนไปเรื่อยๆ ข้อที่สองเนี่ยสำคัญคือให้เราจินให้เราจินตนาการว่าเราได้มันแล้ว ระหว่างที่เราเขียนก็ได้ค่ะ ถ้าสมมุติ สมมุติข้อที่หนึ่ง ฉันต้องการมีเงินล้าน ข้อที่หนึ่ง จินตนาการว่าได้แล้ว มันจะชิลยังไงเนาะ มันจะชิลอย่างนี้นี่เอง มันสบายอย่างนี้เอง มันจะรู้สึกอย่างนี้ มันจะมีความรู้สึกอย่างนี้ค่ะ ความรู้สึกที่คุณคิดว่าคุณได้มาแล้ว คุณจะรู้สึกยังไง ตัวนี้แหละค่ะเพื่อนๆ มันจะดึงดูดมา เพราะฉะนั้นหลายครั้งที่เราไม่เข้าใจเราคิดว่าไม่กล้าเขียนฝัน เพราะเรากลัวผิดหวัง อันนี้ค่ะ เป็นความเข้าใจผิดมาก มาฝึก มาฝึกพัฒนาตัวเอง อ่านหนังสือเพิ่มขึ้น ดูพอดแคสต์เพิ่มขึ้น แล้วคุณจะรู้ว่า อย่ากลัว เราเขียนฝันเล่นๆ เรามโนเล่นๆ เราจะกลัวอะไร เพราะว่าการที่เราไม่กลัว การที่ชิลๆ การที่เราเขียนฝันตั้งทิ้งๆไว้ ทิ้งๆ คว้างๆไว้ แล้วอยู่ๆวันนึงมันมา เพื่อนๆจะแบบว่า เออ เออ ดีว่ะ แต่ถ้าฝันแล้วคาดหวัง มันต้องได้ มันต้องได้ มันต้องเหนื่อย หืดขึ้นคอเพื่อจะได้เงินล้าน เพื่อนๆ มันไม่ใช่ทางของคนที่เขาสำเร็จกันแบบสบายๆทำกันนะคะ เพื่อนๆ เขียนความฝันไว้เรื่อยๆ ตอนนี้ที่ขวัญนั่งทำคลิปอยู่เนี่ย เพื่อนๆไม่อยากจะบอกเลย ขวัญก็นั่งทำคลิปอยู่ที่สปาเวลเนสที่หนึ่ง ซึ่งมันเป็นหนึ่งในความฝันของขวัญที่แบบว่าใช้ชีวิตอยู่กับเวลเนส ใช้ชีวิตอยู่กับสปา คราวนี้ก็มันก็ดึงดูดมา เฮ้ย เขียนไว้เมื่อปีที่แล้ว ลืมไปแล้วว่าเขียน <laughs> เขียนไปเรื่อยๆชิลไปเรื่อยๆวิธีสำคัญที่สุดเทคนิคสำคัญที่สุดอย่าไปเครียด อย่าเขียนฝันแล้วเครียดอย่าไม่กล้าฝันเพราะกลัวผิดหวังอันนี้เข้าใจผิดให้คุณมโนมโนเล่นๆเพราะอารมณ์ดีเท่านั้นจะดึงดูดสิ่งดีๆมาถ้าพูดภาษานักที่เขาพัฒนาตัวเองจากเขาจะเรียกว่าอารมณ์ระดับสูงเท่านั้นที่จะดึงดูดของดีมาอารมณ์ระดับสูงคืออะไรอารมณ์ดีอารมณ์รักอารมณ์ชื่นชมอารมณ์ขอบคุณพวกนี้ค่ะเขาเรียกว่าอารมณ์ระดับสูงเพื่อนๆจะรู้แล้วว่าอารมณ์ระดับต่ำคืออะไรอารมณ์เสียอารมณ์หงุดหงิดอารมณ์เศร้าด่าทอพวกนี้อารมณ์อารมณ์ระดับต่ำอารมณ์สูงจะดึงดูดของสูงเพื่อนๆควบคุมอารมณ์เขียนฝันเขียนฝันเขียนฝันไปเรื่อยๆเพื่อนๆเดี๋ยวเพื่อนๆจะสนุกสนุกกับการเขียนขวัญเขียนฝัน สนุกกับขวัญเขียนฝัน <laughs> ได้ไม่ได้ช่างมันได้ไม่ได้เราสนุกกับจินตนาการแล้ว เมื่อขวัญนะคะเดี๋ยวนี้ผมก็ดึงดูดมาเจอบรรดาเพื่อนๆหลายคนที่แบบนิสัยดีแล้วก็เพื่อนๆที่ที่กล้ามีความฝันขวัญก็เล่าให้เขาฟังว่าขวัญจะทำ wellness แล้วเดี๋ยว wellness ขวัญนะก็จะมีด็อกเตอร์คนโน้นคนนี้มาสัมมนาในงานเนี่ยเขาก็แบบอุ้ยดีจังเลยถ้ามาเลยพี่ขวัญมันดีมากขวัญบอกไม่ต้องท่ามาเขามาเรียบร้อยแล้วในหัวของขวัญได้ไม่ได้ช่างแม่งมาแต่ในหัวของขวัญมันสนุกมัน enjoy มันล้านลาแล้วได้ทำอาหารไทยเสิร์ฟเขาอุ้ยสนุกแล้ว จริงๆประเด็นแค่นั้นอะแต่เจ้าอารมณ์สุขอารมณ์ระดับสูงเนี่ยค่ะจะดึงดูดความฝันที่เพื่อนๆเขียนไว้ให้ได้เร็วๆและเพื่อนๆเห็นไหมเวลาเพื่อนๆเขียนความฝันไม่มีใครหรอกฝันไม่ดีฝันว่าให้ผัวทิ้งฝันว่าเป็นหนี้ธนาคารไม่มี <laughs> เพราะฉะนั้นค่ะลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูเขียนความฝันให้ได้เยอะๆเขียนให้ได้เยอะๆยิ่งเขียนเยอะคุณยิ่งรู้จักตัวเองว่าอ๋อฉันเป็นใครอันไหนอันแท้จริงกันแน่ที่ฉันต้องการข้อสอง เวลาเขียนความฝันให้จินตนาการในด้านบวกให้มีความสุขให้มี enjoy ตรงนั้นแล้วก็ปล่อยวางปล่อยวางก็คือว่าได้เมื่อไหร่ไม่ได้เมื่อไหร่คุณอย่าไปเครียดอย่าไปจ้องเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะมาเมื่อไหร่จะมาอย่าไปจ้องให้ใช้ความสุขให้มีความสุขให้ใช้อารมณ์ระดับสูงในการจินตนาการถึงความฝันของฉันเพื่อนๆอัศจรรย์เกิดขึ้นนี่คือสเต็ปแรกพาขวัญค่ะ